ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา ปัจจุบันตั้งอยู่บ้านจันทร์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม คน สีประจำโรงเรียน สีชมพู เขียว อัตลักษณ์ ทักทายดี มีใจบริการ ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิ ปรัชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างของโลก คำขวัญ เก่งวิชา กีฬาดี มีคุณธรรม หนุนนำอาชีพ เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์เด่น เน้นเกษตรพอเพียง จำนวนบุคลากรรวม ยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู สิบหก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายบัณฑิต วรรณราม โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา แบ่งออกดังนี้ กลุ่มงานบริหารวิชาการ บริหารงานโดย นางสาวลัคนา ประเสริฐสัง นางทิตินันท์ พลบูรณ์ นางสุภัตรา วงเชียงเพ็ง นางสาวรัตนาภรณ์ กาลพันธ์ นางสาวธันพิชชา นาเสงี่ยม กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป บริหารงานโดย นายสุนทร วาทสิทธิ์ นางปิยมิตร ไวยะ นางสาววาสนา บริบูรณ์ จ่าสิบตรีบรรลุชัย ศรีภิรมย์ นายภวพัฒน์ ดีแนบเนียน นายประเวศ ตู้จันโต นางสาวสุธากร จันทยาง นางสาวทิติยา หากันได้ นายไพวัน นวลลม กลุ่มงานบริหารงบประมาณ บริหารงานโดย นายพัฒนศักดิ์ สิงห์นรินทร์ นางเอ็มออน กองขัน นางพิสมัย ภูมิยิ่ง นางสาวนาราพร คำน้อม กลุ่มงานบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นายสงัด หาริกัน นางสาวสุพรรษา คุณวิชา
ด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย ผ่านการประเมินความพร้อม ไทยสต็อปโควิด และรายงานผลตามกำหนดระยะเวลา จัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ห้องปฏิบัติการต่าง ๆ ให้สะอาด ปลอดภัย ตามแนวปฏิบัติ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวด เพื่อเตรียมพร้อมเปิดโรงเรียน ครู บุคลากร และนักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปได้ฉีดวัคซีนทุกคนเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัย มีจุดตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิ ก่อนขึ้นอาคารเรียน มีชุดตรวจ เอ ที เค เตรียมพร้อมสำหรับคัดกรองนักเรียนที่มีอาการ หรือกลุ่มเสี่ยง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีโครงการป้องกันปัญหายาเสพติด ร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตำรวจช่วยสอนให้ความรู้แก่นักเรียน ทางโรงเรียนได้แนะนำให้นักเรียนสมัครใช้งาน เอ็ม โอ อี Safety Center และสอนวิธีการใช้งาน โดยนักเรียนสามารถแจ้งได้ทั้งหมด สี่ ช่องทาง ดังนี้ ทางเว็บไซต์ เอ็ม โอ อี Safety Center ทางแอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center ทาง ไลน์ แอท เอ็ม โอ อี Safety Center และทาง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า สามารถแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาได้ง่ายๆ ช่วยเป็นหูเป็นตาเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้แก่เด็กและผู้ปกครอง
ด้านที่สอง ด้านโอกาส โรงเรียนปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึง การเรียนรู้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอนในวิถีชีวิตใหม่ ออนแฮนด์ ออนไลน์ ออนไซต์ โดยใช้เทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ เช่น ซูม กูเกิลมีต บทเรียนออนไลน์ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดบรรยากาศภายในห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรม มีอิสระและท้าทาย ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาร่างกาย อารมณ์ และความมีระเบียบวินัย ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีอาชีพ เพื่อการมีงานทำตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน นักเรียนทุกคนมีเป้าหมายในการเรียน หรือการประกอบอาชีพ โรงเรียนมีขบวนการระบบช่วยเหลือนักเรียน มีทุนการศึกษาที่ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์ นักเรียนร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมการมีอาชีพ เพื่อการมีงานทำ เช่น โครงการอบรมทำน้ำนมข้าวโพด การทำไม้กวาดทางมะพร้าว โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรภายนอกโรงเรียน มีการจัดส่งเสริมแนะแนวอาชีพตามความถนัดและความสนใจ และการพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา มีกระบวนการบริหารและการจัดการโดยกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจของสถานศึกษา กับนโยบายและแผนการศึกษาแห่งชาติ สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา ลงพื้นที่ติดตามนักเรียน เพื่อนำเด็กที่ตกหล่นกลับสู่ระบบการศึกษา โดยรายงานผ่านเว็บไซต์ ดรอปเอาท์ ดอท อี ดี ยู ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ทางโรงเรียนสามารถดำเนินการติดตาม พบตัว และกลับมาเรียนจำนวนสองราย ตามนโยบายของรัฐบาล จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สร้างโอกาส สร้างอนาคตให้เด็ก ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม มีความรักในสถาบันหลักของชาติ มีคุณธรรม จริยธรรม จิตสาธารณะ จิตอาสา เคารพในกฎกติกา รู้จักแยกแยะปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีและปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี โรงเรียนส่งเสริมทักษะ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย ตลอดจนรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วางแผนนิเทศและติดตามหลักสูตรของสถานศึกษาที่กำหนด ครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาทักษะในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยที่นักเรียนได้ลงมือทำและใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ลงมือทำลงไป เป็นกิจกรรมภายใต้สมมุติฐาน สอง ประการ หนึ่ง การเรียนรู้ สอง แนวทางในการเรียนรู้ การเรียนรู้แบบ Active Learning ครอบคลุมทุกกิจกรรม หลากหลายวิธี เช่น หนึ่ง การใช้กิจกรรมเป็นหลัก เหมาะแก่การสอนที่ใช้ปฏิบัติ สอง การสอนแบบโครงงาน ให้ผู้เรียนวางแผน ดำเนินงานศึกษา ค้นคว้า ด้วยตนเอง สาม การสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน เป็นการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคนิค วิธีการเน้นผู้เรียน คิดเป็นลำดับขั้น พิจารณาแยกแยะอย่างรอบด้าน ประเมินหาข้อสรุปและนำไปใช้แก้ปัญหา ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูล สารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน กำหนดนโยบายจัดทำแผน กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ พัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารที่เหมาะสมกับภาระงานด้านการจัดการเรียนการสอน ใช้จัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงวัย ประสิทธิภาพการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการลดภาวะ Learning Loss ของผู้เรียน เนื่องจากนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนเป็นระยะเวลานาน นักเรียนได้รับการซ่อมเสริมมาตรฐาน ตัวชี้วัดที่จำเป็นต้องรู้ในสาระวิชาต่างๆ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ทางโรงเรียนได้ฟื้นฟูภาวะถดถอย โดยจัดการเรียนรู้เนื้อหาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสมรรถภาพตามศักยภาพของผู้เรียนอย่างหลากหลาย ทางโรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา ได้กำหนดชั่วโมงการเข้านิเทศ การจัดการเรียนการสอนตามกระบวนการ Active Learning ร่วมกับคณะกรรมการการนิเทศภายใน โดยการสังเกตชั้นเรียน โดยจัดการนิเทศทุกกลุ่มสาระ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิค วิธีการสอนของแต่ละกลุ่มสาระ สุดท้ายนี้ โรงเรียนทรัพย์อุดมวิทยา ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง